ฮัลโหล สวัสดีครับผมพวกผมตะคูนะครับวันนี้จะมาโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft เซิร์ฟที่ชื่อว่าMC บลาบาบากูโง่ครับขอโทษอ่านไม่ออกนะครับ นะครับผมตะคูนะฮะ อันนี้ จะมาโปรโมทเซิร์ฟนะ อันนี้คือ AK ฟรีนะผมเป็น AK ฟรีนะครับบล็อกหญ้าธรรมดา ขุดจากที่นู่นเอามาแลกที่นี่นะครับผม โอเค วันนี้จะมาโปรโมทเซิร์ฟนะ ผมจะไม่มาแบบเล่นนะครับผม อันนี้คืออะไร แต่งงานครับผมไหมครับ คุณ ไหน รักเลยครับรักเลย โหนี่คือสั่งครับผมนะ โอ้ย frame rate ตก frame rate ตกเจริญพรนโยม อันนี้คืออะไร รายละเอียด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 เซิร์ฟ โอ้โหรายละเอียดรายละเอียด <laughs> นี่คืออะไร Talk Server นะผมก็เข้าอยู่ Talk Server นะ เข้ามาเล่นกันได้นะ ผมจะเป็นผู้สนับสนุนเซิร์ฟนี้นะเพราะเซิร์ฟนี้ให้สนับสนุนของผมมานะ เงียบก็ตามนี้เลยใครโปรโมทเซิร์ฟได้นะ แอดใหญ่สุดนะผมชื่อนี้เลยโอเคครับผมจะบินนะ ไม่เสียเวลาผมไม่ได้เป็นแอดนะ ไม่ได้เป็นแอดนะ ผมไม่ได้เป็นแอดผมเป็นคนธรรมดา อันนี้คืออะไรครับ VIP 52 52ถาวรนะผมที่ก็ SVIP ครับผม เพชรอะไรทุกอย่างเนี่ยมรกตนะครับผม diamond เรื่อยๆสำรวจนะ ลดละ300ที่จริง400ลด300คุ้มนะครับ คุ้ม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 นี่นะตาราง donate ลดราคาได้เลยครับผม ก็อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คืออะไรฮะ โพฟรีนะผมโพ ของแจกกันแหละอีกกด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 อ๋อเหี้ย โอเคผม อันนี้อะไรนะ ทางออก โอ้โหผมเป็นคนกดมีไว้แหกนะนี่ทางออกใช่ไหมนี่ทางเข้าใช่ไหม นี่อะไรวะ อ๋อตอนสลามนะผมไปตีสลามได้นะ เอามาแลกได้อะไรประมาณนี้ ต่อไปเข้าอะ โลกเด้โลกเด้นี่คืออะไร AFK ครับผม ใครที่ไม่เล่นก็ AFK ได้ที่นี่เลยนะครับ บินเลยดีฟ่าเสียเวลานะผม นี่คืออะไรนะ สามารถ ทับฟรีเพื่อเปิดกระเป๋าของฟรีได้นะผมสัตว์อันยักจังไว้เย็ดแม่แล้วกูโง่วะขอโทษที นี่ก็ของแจกฟรีนะครับ ของแจกฟรีโอ้เอาอาหารแบบนี้ดีกว่าอาหารแบบคุณภาพอุ๊ยมีน้ำยาเวลด้วย เอามาเยอะเอามาเยอะ นี่คือทิ้งขยะนะครับผม บล็อกไม้คุณภาพบล็อกสีขาว นี่เอามาที่กินก็ยังดีอันนี้อะไร เอามาแม่งอะ เอามาแม่งหมดตัวได้สัตว์ กระจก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 โอเคครับผมแค่นี้อันนี้อะไรครับผม คุกขังคนนะครับผม นี่คือคุกขังคนนะครับ อะไรชื่อคนโดนขัง ไม่มีนะผม ใครอย่าทำผิดกฎแล้วกันนะครับ ระวังจะโดนขังนะ แหมล็อกเล็ต เซิร์ฟนี้จะดีครับผมนี่อะไร นี่คือที่อัพเวลเมื่อกี้แอดมินใช่ไหมครับแอดมินครับแอดมินครับผมขอโมกนะครับแอดมินอ๋อแอดมินอ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยจะบ้าแล้วโอเคครับผมไหนอีกมีไหม นี่ครับโอ้โหลืมไปเลยครับ NPC Quest ต่างๆนะครับผม อันนี้อะไรฮะ ขวานตีหน้า ขวานตีหน้า ขวานตีหน้าของผมพ่นฟ้าน้อง นี่อะไรหัวฟักทองนะครับผมตามนี้เลยนะฮะเอามาใส่ได้หัวนะเฮ้ยใครมามันมีพลังงานบางอย่าง นี่อะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรไอ้สัตว์เสียเวลาละ เฮ้ย อะไรชุดเกาะไว้อะไรนะผมราชการซิก้านะผมขอโทษนะที่ผมพูดนะถ้าเป็นอะไรผมขออภัยจริงๆนะครับผม โอ้ผมอยากได้อะ อยากได้ชุดเกาะ อยากได้ชุดเกาะ โอ้โหแกไปมึงบอกไอ้กัน <laughs> อยากได้เกาะ ไว้อะไร จะถูกปะวะ ถูกแล้วนี่หว่า นี่ ไป โอ้โหแค่ ผมนี่ทิ้งของเลยครับเอ้ยแอด มึงอย่าเพิ่งแอดใจของผมเหรอ แอดให้มาเลยเต็มที่แอดผมไม่ทิ้งเลยครับ โอ้โหผมไม่ทิ้งเลยครับ แอดให้เต็มที่เลยแอดโอ้โหผมไม่รอผมรออยู่แอด ให้เลยให้เลย ขอบคุณมากแอดผมได้กราบตีนเลยแอดขอบคุณมาก นี่ครับผมของในเซิร์ฟนี้ก็มีประมาณนี้นะผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ คุณขอมาได้นะ แต่ผมขอ ได้อยู่แล้ว นี่คือลายเพชรนะครับผม อะไรต่างๆนานานะผมนี่คือดาบไฟดาบแสงไฟนะผมอะไรประมาณนี้นะผมส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้นะนี่คือน่าจะเป็นที่อาจจะแบบแอดนะผมนี่แอดมินเซิร์ฟนี้นะครับผมแอดมินต้นครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปให้ทุกคนอยู่กันร่มเย็นเป็นสุขหรือเปล่า สุขครับแอดสุขสุขมากเลยแอดสุขมากเฮ้ยเทียบคนมือได้ด้วยเด็กแค่เฮ้ย แอดแอดแอด เอาเออว่ะห้ามเข้าดีกว่า <laughs> ปรับปรุงอยู่นะครับต่อครับผมขอโทษครับพี่ กดมันไม่แหกบอกแล้วนะจ๊ะ นี่ก็คือดาบต่างๆนานานะครับผม โอเคป่ะเซิร์ฟนี้ก็มีประมาณนี้นะเฮ้ย โอ้โหลัดอ่ะอ๋อ <laughs> ตกใจคิดว่าเอาไหน นี่ก็สุดยอดนะผมสำหรับเซิร์ฟนี้ก็ได้อยู่เหมือนกันครับนี้ดาบผมว่าตัวหัวใจ นี่คือโอ้โหเด้โหดจัดตายเลย ดูวาต่างๆนะผมคลิปหน้าผมจะมาดูวาต่างๆนะครับผมเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายนะครับอย่าลืมติดตามกดไลค์และแชร์นะเซิร์ฟนี้คือเวอร์ชัน 1.8 นะครับผมเข้ามาได้กัน เซิร์ฟเปิด 24 ชั่วโมงเซิร์ฟเป็นแอดมินคนนี้นะครับผม แอดมินคนนี้นะครับ คนนี้นะครับจำชื่อไว้นะครับไกน่าเขาชื่อไกน่านี้นะครับผม add มาได้กันนะผมแต่ add ไกน่าผมมาได้เหมือนกันนะผมไม่หยิกนะครับผมมีคนตามนี้ครับไอ้ แล้วใครจะแชร์ครับ เดี๋ยวจุ๊บหน้าไปจุ๊บ
Ovuvuẹ vuẹ vuẹ, ọyẹnẹtuẹ wẹn vuẹ, ugbemu gbem ọsa, vuẹ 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 gbem ọsa.